สวัสดีพวกนายในคลิปนี้ฉันจะมาเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์การลง Solo แผนที่ท่าเรือแบบปิดกั้นให้พวกนายได้ฟังเอาละไปลุยกันเลย เริ่ม game มาฉันก็พบว่าตัวเองอยู่บริเวณใกล้ๆกับอพาร์ตเมนต์ที่เป็นจุดเกิดของอีกหนึ่งปาร์ตี้ แน่นอนว่าฉันจะต้องเลือกเอาระหว่างการบุกเข้าไปในอพาร์ตเมนต์หรือไม่ก็การเข้าไปยังจัตุรัสที่เป็นศูนย์รวมความบันเทิง ดูซิว่าเราจะสามารถไปได้ไหม บวกกันยับเลย แน่นอนว่าการมาคนเดียวนั้น การเข้าอพาร์ตเมนต์เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยาก เราต้องสืบดูก่อนว่าศัตรูมีกันมากน้อยขนาดไหน ฟังจากเสียงแล้วค่อนข้างที่จะอันตราย ฉันจึงตัดสินใจที่จะวิ่งกลับไปที่จัตุรัส เพราะว่าหลังจากที่เริ่ม game ทุกคนจะต้องตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเขาจะมุ่งหน้าไปยังทิศทางใด ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันน่าจะปลอดภัยไม่มีใครรอ happy birthday เราอย่างแน่นอน แต่เดี๋ยวมีเสียงวิ่งตามเรามา โอเค เอาละเราจะไปตามทางของเราดีกว่า แล้วก็อย่างที่รู้ๆกันว่าแผนที่ท่าเรือนั้นเป็นแผนที่ที่ค่อนข้างที่จะ เล็กพอสมควรไม่ว่าจะไปที่ไหนเราก็จะได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวของศัตรูอยู่ทุกที่ นั่นจึงทำให้ผู้เล่นที่ Solo แล้วก็ฝีมือเรียกได้ว่าอ่อนด้อยอย่างฉันนั้นต้องวิ่งวนกลับไปกลับมาด้วยความวุ่นวายใจกันเลยทีเดียว ดูสิไปทางไหนก็มีแต่เสียงคน เฮ้ย และตอนนี้ฉันก็ได้สำเนียกนึกขึ้นมาได้ในใจว่าเฮ้ยฉันจะต้องหาที่ที่เหมาะๆสักที่หนึ่งที่จะเริ่มการฟาร์มของฉันโดยที่ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาให้เสี่ยงต่อการเป็นเป้ากระสุนปืนอยู่อย่างตอนนี้ ตอนนี้ฉันมองหาที่ที่ฉันพอจะเข้าไปได้ซึ่ง มันไม่มีเอาซะเลย นับว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ ผิดพลาดในการตัดสินใจเป็นอย่างยิ่งดูสิฉันไม่มีที่ให้ไป เอาละตรงนี้เป็นจุดเกิดอีกหนึ่งจุดที่ศัตรูเขาเกิด ดูสิว่าเราจะไปตรงไหนได้บ้าง นี่แล้วกัน ก็ตามฉันมาทำไม <laughs> Easy บอกเลยว่าต้องมาเยอะกว่านี้แกถึงจะจัดการฉันได้ อุ้ยมาเยอะจริงๆด้วย เอาเบิดไปกิน ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง โผล่หน้าแกมาสิ <laughs> แน่นอนว่าตรงจุดนี้เป็นจุดที่เรียกได้ว่าจุดวัดความสุขุมนุ่มลึกใครที่มีความสุขุมนุ่มลึกมากกว่ากัน แน่นอนว่าคนนั้นจะต้องเป็นฝ่ายชนะ เฮ้ย ไม่ออกมาสักที แผนของเราก็คือการปาแฟดไปแล้วก็ออกไปจัดการ ในระหว่างที่หมอนั่นหน้ามืดตาลาย อุ้ยเอื้อ <laughs> เฮ้ยมันจะต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนสักอย่าง นอกจากหมอนี่จะไม่หน้ามืดตาลายแล้ว ฉันก็ยังวิ่งออกมาดุ่มๆให้เขายิงซื่อๆอย่างนั้นนะ <laughs>